สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง บี เอ็ม Series หกสามศูนย์ ไอ นะครับ M Sport ตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้เป็น รถของเพื่อนผมเอง เวลาเราจะไปดูรถก็ดูที่บ้านเพื่อนผมเลยนะครับ เป็นรถบ้านเจ้าของใช้เอง มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อ่าก็อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยกระจังเขาเนี่ยจะเป็นแบบเปิดปิดได้นะครับ ถ้ารถเนี่ยอยากได้ให้มันเย็นขึ้นมันก็จะเปิดเองนะครับ ตัวนี้แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามันร้อนมากมันก็จะระบายความร้อนออกมาเองนะครับ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน Amira View นะครับ โลโก้ บี เอ็ม อยู่ด้านหน้า ป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ ป้ายนี้สลับอีกใส่คันหนึ่งนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีครบนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของไฟหน้านะครับ จะเป็นแบบ Adaptive แอล อี ดี แล้วก็ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ รถก็ Original เลยนะครับ ก็คือไม่ได้ล้าง <laughs> นะครับ Original เลยคือไม่ได้ล้างนะครับ แล้วก็ยางนะครับ ให้ยางใหญ่มาก ใส่ยาง สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ เลยนะครับ แม็กตัวนี้เป็น แม็ก M Performance แม็กขอบ ยี่สิบ พร้อม Caliper Brake M สวยๆเลยนะครับ ข้างในข้างในใหญ่มาก ล้อใหญ่มาก ด้านข้างนะครับ เขียนแก้มโลโก้ M นะครับ มี diffuser ก็คือแบบเหมือนเหมือนลมออกผ่านหน่อยนะครับ กล้องด้านข้างมีไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นแบบ แอล อี ดี มี แล้วก็มี blind spot ด้านข้างนะครับ เป็นไฟสีส้มเตือนมุมอับขณะเปลี่ยนเลนนะครับ กระจกนะครับหรือประตูเนี่ยเป็นแบบ frameless door นะครับ ก็คือไร้ขอบนะครับผมค่อนข้างสวย แล้วก็กุญแจเป็นแบบ comfort นะครับผม ระวังรถนิดนึง โอ้โห จักรยานซิ่ง <laughs> จักรยานซิ่ง โอ้โห โอเค แล้วก็ประตูหลังก็เป็นเหมือนกัน frameless door เหมือนกัน แล้วก็ยางหลัง ยางหลังใส่ยางใหญ่กว่าใส่ สองเจ็ดห้า สามสิบห้า แม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็คาลิเปอร์เบรกเป็นคาลิเปอร์เบรก M นะครับผม Performance นะครับค่อนข้างสวย แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังมีครบนะครับ ปลายท่อเป็นปลายท่อคู่ออกจริงนะครับ เป็นชุดแพ็กเกจ M Performance แล้ว ข้างหลังเขียนว่า หกสามศูนย์ ไอ ตรงนู้นเขียนว่าเป็นรุ่น จี ที นะครับ ก็คือเป็นรุ่นลาดสปอร์ตค่อนข้างสวย แล้วก็สปอยเลอร์หลังยกขึ้นได้ด้วยนะครับผม ก็ปรับความเร็วเองอัตโนมัติหรือเปิดค้างไว้เลยก็ได้นะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม ก็ค่อนข้างดีเวลาใช้ในเรื่องของปิกนิก ก็มีที่รองเพื่อนเอาไว้รองเวลาขนของมันก็จะไม่เลอะแถมมีผ้ายางอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในสภาพสมบูรณ์มากนะครับ โอเค มีที่พับเบาะตรงนี้อีกเล็กๆน้อยๆ มีช่องจ่ายไฟ อีกตรงนี้อีกนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Option ข้างในกันต่อนะครับ ว่าเป็นไง ไป ไปดู อ่า อย่างเท่ อ่าอันนี้คือด้านในนะครับค่อนข้างสวยมากสีจะเป็นสีน้ำตาลนะครับในเรื่องของเบาะเบาะหนังแท้ดากอต้าสีน้ำตาลนะครับสวยมากสวยมากจริงข้างหลังใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะครับเพราะรถมันค่อนข้าง body ใหญ่แล้วก็เอ่อ panoramic glass roof ด้านบนเนี่ยก็คือมีม่านปิดด้วยนะครับแล้วก็เอ่อบานนี้ซ้อนบานสองได้นะครับอันนี้คือม่านปิดนะครับถ้าเราจะเปิดเราก็เปิดได้นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยมีปุ่ม เอส โอ เอส เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอ่าอธิบายจากด้านบนลงมาให้ก่อนนะครับแล้วก็กระจกนะครับตัดแสงนะครับเลื่อนลงมาจอกลางค่อนข้างจะมีค่อนข้างเยอะนะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับใช้ texture control ได้อย่างนี้นะครับเล่นได้แล้วก็มี navigator ด้วยนะครับความใหม่ก็คืออันนี้ยังไม่เอาออกเลยเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้หน้าจอตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะออกเลยเห็นไหมหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยก็ยังไม่เอาออกนะครับไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ สามหมื่นสี่พัน นะครับรถมือเดียวนะครับหายากนะครับสภาพแบบนี้ แล้วก็เออ Memory Assist มีนะครับเครื่องเสียง Harman Kardon มีพวงมาลัย M Performance Lane Keeping มีควบคุมรถด้านหน้าได้มีเรดาร์หน้ารถแล้วก็พวงมาลัย M Sport Paddle Shift เป็นเกียร์ที่พวงมาลัยมีนะครับแล้วก็ต่อมาเอ่อในเรื่องของจอเนี่ยจอเนี้ยก็คือเป็นกล้องที่เมื่อกี้ผมบอกสามร้อยหกสิบองศานะครับแบบนี้เลยมี Parking Assist ด้วยนะครับโอเคแล้วก็เรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นแบบหน้าจอดิจิตอลเป็นระบบสัมผัสนะครับลดแอร์เพิ่มแอร์เป็น Dual Zone นะครับผมแล้วก็อุณหภูมิในรถนอกรถแล้วก็แผ่นมาตรงนี้ก็เป็นปุ่ม iDrive ต่างๆนะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรก auto brake hold เกียร์ พี ดี ไอ เอ็น ดี เอส มีแล้วก็มียกสปอยเลอร์หลังนะครับมียกความสูงของรถได้นะครับเหมือนแบบช่วงล่างปรับความสูงขึ้นได้นะครับเนี่ยรถมันก็เนี่ย เนี่ยตอนนี้รถมันกำลังยกขึ้นนะครับความรู้สึกรถเนี่ยกระพริบกระพริบกระพริบอยู่ นะครับโอเคแล้วก็กล้องด้านหน้ารถนะครับผมโอเค อ่าโคตรเจ๋งรถยกรถได้ด้วย <laughs> โอเคเพิ่งรู้แล้วก็เออผมไม่แน่ใจว่าด้านหลังด้านหลังจะมีม่านด้านหลังหรือเปล่านะครับด้านข้างตรงนี้แต่มันมีช่องอยู่นะครับต้องลองเล่นดูอ้อมนี่มีปุ่มม่านด้านหลังด้วย นี่เพิ่งเห็น ว้า โคตรเจ๋งเพิ่งรู้ <laughs> เพิ่งรู้ว่าตัว จี ที ซี หก มีม่านด้านหลังด้วยเจ๋งจัง นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับว่าเป็นไงไป อ่าเดี๋ยวอันนี้นะครับไปลองขับด้านนอกให้นะครับคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเพราะว่ามันเป็น หกสามศูนย์ ไอ นะครับก็เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เป็น TwinPowerTurbo นะครับเทอร์โบสองตัวแล้วก็แรงม้าเนี่ยสองร้อยห้าสิบแปดแรงม้าแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์แปดสปีดนะครับช่วงล่างค่อนข้างออกนุ่มเลยขับไปนุ่มเลยแล้วก็ firm มากนะครับรถ บี เอ็ม เป็นรถที่ขับ firm มากจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ขับดี แล้วก็นุ่มแล้วก็เครื่องเงียบ เครื่องเงียบมากเงียบตั้งแต่ดีเซลละแล้วนี่ก็เป็นเบนซินก็ยิ่งเงียบเข้าไปอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขับด้านนอกให้ดูครับว่าจะเป็นไง ต้องบอกก่อนนะครับ เกริ่นก่อนเลยว่าคันนี้ไม่ใช่รถผมเองนะ คันนี้เป็นรถของเพื่อนนะครับ แล้วก็แกฝากขายสนิทกันก็เวลาดูรถก็ดูที่บ้านได้เลย แล้วก็ต้องบอกก่อนมีทำสีมาบ้างนะครับ อย่างเช่นพวกด้านท้ายอะไรพวกเนี้ยเรามีรูปเก่าอยู่ว่าทำไมเราถึงทำสีนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ชนนะ ต้องบอกไม่ได้ชนมีรูปเก่าอยู่ เพราะว่าเราแจ้งขายกันแบบตรงๆนะครับ เพราะเพื่อนผมมือเดียวเลยซึ่งแต่ป้ายแดง เพราะฉะนั้นเรารู้ประวัติเลยนะครับ คันนี้ว่าทำอะไรยังไงมาบ้าง ถ้าลูกค้าอยากรู้ก็มาได้ เดี๋ยวเราแจ้งแจ้งหมดเลยว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ โอเค นี่เหยียบให้ดูนะครับโอ้โห ดึงอยู่นะ นี่มีเสียงรอบเครื่องด้วย โอ้โหให้เข้ามาได้ยินหน่อยนะครับ ตอนนี้ความเร็วเจ็ดสิบละ ถือว่าเงียบ เนี่ยพอผมลดคันเร่งลงปุ๊บ กลายเป็นรถเงียบทันทีเลย รอยต่อของถนนก็แทบไม่ได้ยินนะครับ เสียงลมก็แทบไม่ได้ยิน เงียบเงียบจัด เงียบจัดเลย นี่ลองเหยียบให้ดูนะครับ ขออนุญาต แซงแซงซ้ายแซงซ้าย โอ้โห เป็นรถที่ขับ firm จริงเลยฮะ โอ้โห สักคันไหมครับ สักคันไหมครับตากล้อง <laughs> ซื้อไปใช้ เนี่ย โอ้โห เนี่ยความเร็วร้อยยี่สิบแล้วนะ คือแบบ เสียงลมแทบไม่ได้ยินอ่ะ เนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ แทบไม่ได้ยินเสียงลมเลยอ่ะ เนี่ย โอ้โห ขับดีมากร้อยยี่สิบสามแล้วนะครับ เนี่ยเอ้ย อันนี้ lane keeping โอ้ lane keeping ใช้งาน เดี๋ยวผมปิดก่อน นี่มันมี lane keeping ด้วย เมื่อกี้มันมันเบี่ยงพวงมาลัยให้เองเลยนะ โอเค ฟังก์ชันโคตรเยอะนะครับ นี่เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ความเร็วร้อยสามสิบแล้วนะครับ โอ้ เงียบจริง เงียบจัดเลย โอ้โคตรเงียบ เงียบจัดเลยครับ รถขับดีมาก ถ้าใครที่แบบสนใจมองหาอยู่ ผมบอกเลยไม่ผิดหวังลองมาดูคันนี้ดูก่อนนะครับ โอ้โห เงียบมากเนี่ย เดี๋ยวจะถึงคอเต่าแล้วขับแป๊บเดียวร้อยสามสามนะครับ เดี๋ยวเราลองจ้ำคอเต่าให้ดูนะครับว่ารถไซส์ใหญ่ขนาดนี้เวลาจ้ำมันจะนุ่มขนาดไหนนะฮะ มาดูนะครับอ๋อดูครับ มันจะลงประมาณนี้นะครับวันนี้ อ๋อ นุ่มแบบ firm มาก นุ่มแบบ firm จริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวคันนี้ทิ้งท้ายไว้นะครับ คันนี้รถมือเดียวจากป้ายแดงเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับ สีไม่ใช่สีเดิมทั้งชิ้น มีทำสีบ้างกันชนท้ายกันชนข้างอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราบอกให้ว่าทำไมถึงทำมีรูปมีรูปอยู่นะครับ ก็รู้ประวัติชัดเจนจากป้ายแดงนะครับ ใครสนใจอยู่ก็มาดูได้แล้วก็ Bsi ยังเหลือเดี๋ยวทิ้งรายละเอียด Bsi ไว้ให้นะครับ ก็เหมือนเดิมรูปภาพนิ่งอยู่ในเพจนะครับ รับซื้อรับเทรดนะครับ ทิ้งเพจไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผม เมื่อกี้ลืมเสริมเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยนะครับ ลืมแจ้งนะครับอ๋อเครื่องเสียงอย่างเจ๋งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกคันหนึ่งโอ้โห ดูขับดิ อย่างดีครับ โอ้โห โอ้ขับมันว่ะว่าขับมันนั่นเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ โอ้เนี่ยร้อยสามสิบแล้วอะนิ่งๆเลย เจ๋ง บ๊ายบาย